ต้นหอมฟาดกลับเดือดชาวเน็ตวิจารณ์ภาพนี้ของแต้วณฐพร รายการเล่าข่าวดาราวันนี้รายงาน ภาพเดียวดราม่าเดือดไปติดตามกันได้เลยค่ะ เรื่องราวดราม่าเบาๆในวันนี้ที่เกิดขึ้นหลังอินสตาแกรม account โพลิพัทจัดให้ค่ะได้โพสต์ภาพนางเอกดังแต้วณฐพร อวดลุคแซ่บๆ พร้อมเขียนแคปชั่นฮัลโหลฮัลโหลพี่นายจะกลับบ้านได้หรือยัง พร้อมทั้งแท็กโพสต์ไปหาแต้วและไฮโซไน หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าดูโทรม งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนซี้ในวงการอย่างดีเจต้นหอมศกุนตลา ไม่ทนค่ะเข้ามาคอมเมนต์ฟาดเดือดชาวเน็ตรายดังกล่าวว่า มาลึงพิมพ์ว่าเกลียดเขาลงมาง่ายกว่าไหม ขอใช้คำพูดที่แบบสุภาพนะคะคุณผู้ชม เหนื่อยฉันที่ต้องซูมภาพหาจุดโทรมฉันหามา 5 นาทีละ พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าวงมาดี หลังจากนั้นชาวเน็ตคนเดิมค่ะ ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ของดีเจต้นหอมว่า ดูดวงตาสิต้นหอมโทรมไม่โทรมพูดจริงก็ไม่ได้ แล้วก็ด่าว่าปราสาทด้วยนะคะ เพื่อนของเธอไม่ใช่เพื่อนของฉัน ฉันก็วิจารณ์ตามภาพที่ฉันเห็น แหมนำเสนอข่าวไปก็ยังรู้สึกว่าเวียนหัวแล้วก็ได้รับพลังลบที่มันไม่ค่อยโอเคเลยอะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะ อัปเดตข่าวบันเทิง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการคอมเมนต์ในการรับชมด้วย คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกัน เสริมสร้างกันที่สร้างสรรค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ